สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วย1เหรียญ3ถ้วย Nine of Wands The Sun ไพ่ Death แล้วก็เป็นไพ่ Three of Wands ไพ่ The High Priestess นะครับ King ถือถ้วย 10 ถ้วย อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Temperance ครับ โอเค ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับ โอกาสของความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเนี่ยบอกเลยว่าต้นลายปลายดีนะครับ มีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จหรือว่าโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงอาจจะกำลังใกล้เข้ามาถึงตัวคุณแล้ว ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยโอกาสของความรักความสัมพันธ์ กำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านแน่นอน เพราะเนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ครองคนรักของคุณ โคจรอยู่ในเรือนกัมมะนะครับ ก็คืออยู่ในเรือนที่ 10 ของลัคนาเล็งกับดาวราหูด้วย อาจจะทำให้เกิดปัญหาในช่วงแรก พอดาวพุธย้ายเข้ามาสู่ในภพเรือนลาภะนะครับกุมกับดาวศุกร์ก็จะกลายเป็น ดาวคู่ธาตุนะครับ ดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีตุลภพเรือนลาภะด้วย จะทำให้มีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตามากขึ้น มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัว โอกาสของความสำเร็จในเรื่องของความเป็น successful กับในเรื่องของความสัมพันธ์จะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้อย่างที่คุณต้องการนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กัน ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าช่วงนี้นะครับดาวราหูเนี่ยเล็งดาวคู่ของคนรักของคุณ เล็งไปที่ดาวอาทิตย์ทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนกับว่ามันดูไม่ชัดเจน The High Priestess เกิดขึ้น เหมือนกับว่ากึ่งขาวกึ่งดำนะครับ มันเหมือนกับว่ามันดูเหมือนไม่ตอบรับในสิ่งที่เรานั้น ทำหรือว่าคิดหรือตัดสินใจ มันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดู negative บ้างในเรื่องของความรู้สึกในบางครั้งนะครับ อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยท้อบ้างนะครับ Nine of Wands แต่ว่าอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีโอกาสของการปรับและก็จบไปได้นะครับ มีไพ่ Death เกิดขึ้น ไพ่ Death เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วหลายคนอาจจะกลัวนะครับ กลัวว่าแบบมันจะเลิกกันไหมหรือว่าจะยังไง จริงๆแล้ว Death ไม่ได้แปลว่าเลิกเสมอไป แต่แปลว่าเราอาจจะเคลียร์ความสัมพันธ์ได้ชัดเจนขึ้น หรือว่าดีขึ้น หรือว่าหาทางออกให้กับตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ มีความหวังใหม่ เพราะมันมีไพ่ของการ ปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงมีไพ่ The Temperance เกิดขึ้น The Temperance หมายถึงการปรับและการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นการปรับ mindset ก็ได้ เป็นการปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติที่เขากับเรานั้นมีต่อกันก็ได้ อาจจะทำให้เรามีการปรับสถานะหรือปรับในเรื่องของความคิด หรือว่าปรับในเรื่องของความสมดุลระหว่างกัน ทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดการ เริ่มต้นนะครับ สิ่งต่างๆที่ดีขึ้น ไพ่ The Sun เป็นไพ่ของ ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite แปลว่าความรักของคุณอาจจะมีโอกาสที่จะเห็นแสงสว่างที่ดีขึ้น เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันดูขมุกขมัวมันดูแบบไม่ชัดเจน แต่ The Sun มาแปลว่าความชัดเจน นั่นแปลว่าโอกาสของความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยโคจรออกจาก ราศีภพเรือนกัมมะของคุณนะครับ ไปอยู่ในราศีตุลจะได้คู่ธาตุน้ำก็จะทำให้ดูดีมีเสน่ห์นะครับ ในการดึงดูดอย่างที่บอกไปทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิด ความชัดเจนดีขึ้น เกิดในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านอะไรที่จะทำให้เรามีความรู้สึกแบบประทับใจร่วมกัน มีความรู้สึกดีๆนะครับ ดังนั้นก็พยายามปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิด mindset ของเราให้มากหน่อยนะครับ เราจะได้ไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือใครที่อยากจะจบความสัมพันธ์มีไพ่เดทอยู่แล้วนะครับ คุณก็จะ จบในเรื่องของความทุกข์ตรงนั้น และคุณอาจจะมีโอกาสของการเริ่มต้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้เช่นกัน มันอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะอยู่ต่อหรือว่า move on แล้วแต่คุณตัดสินใจเลือกเลยนะครับ โอกาสของความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดูมีอนาคตค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลากับการอดทนรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่ง Three of Wands เนาะแปลว่าเราต้องมองการไกลนะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยแป๊บเดียวแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น มันต้องให้เวลานิดนึง เพราะเรนจ์ในช่วงของการที่ดวงดาวเนี่ยกำลังจะเดินเนี่ยจะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะย้ายในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังของเดือน ช่วงเดือนหลังของเดือนตุลาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นครึ่งเดือนหลัง แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะต้องพยายามค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับ นิดนึงเนาะประมาณ 15 วันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรให้เราพยายามลองอยู่กับตัวเองแล้วก็ทบทวนอะไรที่มันดูมีอนาคตกับกันและกันเนี่ยพยายามใส่ใจดูแล take care กันและกันให้มากขึ้น ราชินีถือถ้วยนะครับ คุณอาจจะดูโดดเด่นดูมีความรู้สึกที่มีโอกาสของการสร้างความประทับใจที่ดีต่อกันนะราชินีถือถ้วยเป็นคนที่เข้มแข็งในเรื่องของสภาวะจิตใจความรู้สึกความมั่นคงที่ดีนะครับ แต่ The High Priestess เนี่ยเป็นจิตใจที่อ่อนไหวง่าย sensitive ง่าย แล้วก็ไม่ชัดเจนด้วยนะครับ ดีอยู่อย่างเดียวคือมีจิตสัมผัสนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์ ในการดึงดูดใน อีกเรื่องหนึ่งอ่ะประมาณนั้นนะครับ ก็คือราชินีถือถ้วยปรากฏเพราะว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ ปล่อยวางแล้วก็ดูมีความรู้สึกในเรื่องของความแบบเฉลียวฉลาดในการที่จะเอาตัวรอดเฉลียวฉลาดกับการพลิกเกมกับสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับและมีโอกาสที่ตัวคุณนั้นจะได้ไป เขาเรียกว่าอะไรดีออกเดทหรอนะครับหรือว่าไปฮันนีมูนหรือว่าบางคนก็อาจจะไปออกสังคมอะไรประมาณนี้นะครับมีไพ่แบบนี้เลย3ถ้วยมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึก fulfill ความรู้สึกดีมากความรู้สึกเหมือนกับว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราปรารถนาบางคนอาจจะได้ออกหน้าออกตาบางคนอาจจะมี commitment บางคนอาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะปรับกันได้จูนกันติดแล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับเข้ามานะครับดีขึ้นกระชับได้ดีขึ้นความสุขได้เหมือนกับว่าตามนะครับตามมาอีกภายหลังเช่นกันนะครับก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือใครบางคนนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ใครโสดอาจจะพบรักเจอกันกับคนที่ อยู่ในงานสังคมเช่นบางคนอาจจะแบบไปงานแต่งงานเพื่อนก็อาจจะพบรักกับเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นญาติพี่น้องอาจจะ แนะนำมาให้รู้จักแล้วก็อาจจะค่อยๆคุยกันแล้วก็สนิทสนมกันอะไรเงี้ยพัฒนาความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็โอกาสของความรักเนี่ยอาจจะดูมีความมั่นคงขึ้นสำหรับใครที่มีคู่นะครับความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆมั่นคงมีความเข้มแข็งที่ดีขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่1เหรียญนะครับมาพร้อมกับไพ่10ถ้วย1เหรียญเนี่ยคือความรักความสัมพันธ์ที่มีความหนักแน่นมีความมั่นคงที่ยิ่งใหญ่นะแล้วก็10ถ้วยคือความเต็มความสุขความสมหวังความบริบูรณ์นะ10ถ้วยยังไงก็รู้อยู่แล้วว่า fulfill กับความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่เรานั้นรู้สึกออกมาแล้วเขาก็ตอบสนองในสิ่งที่เรานั้นต้องการได้แบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆขอให้คุณพยายาม ไขว่คว้านะครับแล้วก็พยายามเปิดรับพยายามที่จะต้องแบบทำให้มันดีขึ้นไปอีกใน step หนึ่งเพื่อเขาจะได้ เข้าหาเราได้หรือเขามีความประทับใจเดินเข้ามาหาเรานะครับหรือเอ็นเอียงมาทางเราดีขึ้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นมากขึ้นอะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูมีความโดดเด่นมีในเรื่องของความแบบ รักลึกซึ้งดีขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับมันเหมือนกับว่าโอกาสนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เราได้ไขว่คว้าเอาไว้แล้วมันเกิดผลที่ดีตอบรับได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเหมือนเขาอาจจะมาใส่ใจดูแลกับเราดีขึ้นให้ความสำคัญกับเราดีขึ้นอะไรที่ดูไม่ชัดเจนก็จะค่อยๆเคลียร์แล้วก็มีโอกาสของความชัดเจนที่มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าความชัดเจนมันย่อมเกิดขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของการเป็นรูปธรรมและจับต้องได้มากขึ้นเช่นกันกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยยังขึ้นเป็นไพ่คิงถือถ้วยด้วยนะครับมาพร้อมกับราชินีถือถ้วยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คิงกับควีนเนี่ยมาพร้อมกันในสำรับเดียวกันแบบนี้มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นเป็น soulmate กันเป็น twin flame หรือว่าเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนกับเป็นศีลเสมอกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการเขาตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการได้เช่นกันนะครับเพราะว่าคิงกับควีนเนี่ยยังไงก็เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วแล้วเป็นธาตุเดียวกันเพราะการเกื้อหนุน เกื้อกูลกันปรับความสมดุลได้ดีกว่าก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิด balance สมดุลได้มากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีความเป็น successful ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ความรักนั้นหวานชื่นกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมเช่นกันนะครับแต่ว่าก็ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับค่อยเป็นค่อยไปสามไม้มันต้องพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ต้องรอเวลาเนาะแล้วทุกอย่างจะปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้อย่าง Temperance แบบนี้นะครับความรักของคุณจะ fulfill แบบเต็ม10แบบนี้ไปเลย สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ